กราบสวัสดีพี่ๆสายปั่นทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่องป๋าใหม่ใส่สูตรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ป๋าหน่อยนะจ๊ะป๋าจะได้มีกำลังใจในการจัดคลิปเด็ดๆดีๆให้พี่ๆได้รับชมกันแบบยาวๆวันนี้ป๋าจะมาลุยกับอาณาจักรจูราสสิก ชุนหนึ่งหมื่นบาทป๋าจะบวกถึงเท่าไหร่มาลุ้นไปด้วยกันกับ bet หนึ่งร้อยบาท ไปกันแบบจุจุใจกันไปยาวยาวนะจ๊ะสวย แค่ครั้งแรกก็มาแล้วก็ให้ดูกันแบบจะจะกันไปเลย ก็กราบสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกป๋าด้วยว่าพี่ๆเล่นเกมอะไรกันอยู่ พี่ๆแตกเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกป๋าได้ป๋าจะไปจัดเกมเดียวกันกับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนอยากให้ป๋าจัดเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกป๋าได้เหมือนกัน แค่ครั้งแรกก็เสียวได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอ้โห ถ้าเข้ามาแบบนี้อย่าเข้ามาเลยนะจ๊ะ เข้ามาทำไมจ๊ะ มา ขอครั้งสุดท้ายโอ้โห ว่าอยู่ทำไมเข้ามาเร็วจังยังไม่ทำอะไรเลยเข้ามาแล้วกับสิบคูณฟรีคิดดูเอา เออ ถ้าให้ก็เกินไป สวย ไป คูณสี่มาไหมสวย คูณห้ามาไหมสวยขอรุ้นครั้งที่สองจ้ะ นี่ ที่ไหนไม่แตกป่าไม่รู้แต่ที่นี่แตกแน่นอนนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยมาถ้าอยากจัดเกมเดียวกันกับป๋าก็ จัดไปช่วงเวลาทุ่มกว่ากว่า นะจ๊ะ มาจัดเกมเดียวกันเลยเล่นเกมเดียวกันเลยมาดูกันว่าพี่ๆจะบวกเหมือนกับป๋าไหมจ๊ะโอ้โห แล้วจะเข้ามาทำไมอีกละจ๊ะถ้าเป็นแบบนี้แต่เข้า free spin นี่เร็วมากเลย แต่ไม่ใจจ้ะ โอ้โห ว้าวนี่นึกว่าจะไม่จ่ายซะแล้วจ่ายอยู่นะจ๊ะ พี่เขามาจัดหนักจัดเต็มตอนช่วงสุดท้ายนี่เอง มา ที่ไหนไม่แตกป่าไม่รู้แต่ที่นี่แตกแน่นอนย้ำว่าน่าจะมาเล่นเกมเด่นกับกับป่าช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม ทั้งกิจกรรมต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นการแจกเครดิตอะไรอย่างไรก็เข้าไปคลิกเข้าไปไปรับกันไป เอาไปเล่นกันแบบฟรีฟรีขึ้นไปเลย จัดไปพี่น้อง สวยตอนนี้ป๋าบวกมาแล้วที่ หกพัน ป๋าไม่ยอมแพ้ป๋าก็จะยิงยาว แต่พี่ๆท่านไหนที่เข้ามาเล่นก็สามารถถอนได้นะจ๊ะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำแน่นอน สวย คูณสองมาไหมไม่มา อืม ไปไปไป สวย โอ้คูณสองต่อมาคูณสามต่อขอคูณสี่ได้ไหมโอ้โหไม่คูณสี่ ว้าว สวย มา คูณสามปะคูณสี่มาไหมสวยคูณสี่ปะ คูณห้าปะขออีกโอ้โห ที่ไหนไม่แตกป่าไม่รู้แต่ที่นี่แตกแน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โหสวย สุดจัดกระดิ่งแมว ไป ขออีกสักหน่อยเดี๋ยวป๋าจะขยับเบ็ดให้ดู ว้าว สวย โอ้โหยคูณสองมาไหมมาจริงคูณสามมาไหม ไม่มา สวย ไปไปไป อุ้ยสวย มาคูณสองมาไหมไม่มา ไป นี่สุดจัดกระดิ่งแมวกับการเข้า free spin อีกหนึ่งครั้ง สวยมา บวกมาอีกหนึ่งหมุนฟรีนะจ๊ะ โอ้โหเข้ามารอบนี้จะไปจัดช่วงท้ายอีกหรือเปล่ามาดูกัน แรกๆไม่จ่ายบางสุดท้ายอาจจะจ่ายก็ได้นะจ๊ะโอ้โหถ้ากินนะ ป่าไม่อยากจะบอกเลยเมื่อกี้นี้ สวยเจแถวสามมาไหมไม่มา มาคูณเก้ามาชิ โอ้โหอ่ะเก็บมา อืมมาบวกอีกสองฟรี จัดหนักหน่อยสิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะสวยจ้ะ นี่สวยจ้ะเคโอ้โหถ้าแปลงเป็นเคนะ อือไม่แปลงเป็นเค สวยจ้ะโอ้โห ว้าว ว้าว ที่ไหนไม่แตกเปล่าไม่รู้แต่ที่นี่แตกแน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าลืมนะทุกๆคนทางเราก็จัดกิจกรรมต่างๆไว้ให้พี่แล้วให้แค่พี่ๆอยู่ที่ปลายนิ้วพี่ๆว่าพี่ๆจะคลิกเข้าไปหรือเปล่าคลิกไปรับกันฟรีๆไปเลยทั้งเครดิต เครดิตมีให้พี่ฟรีๆให้พี่เข้าไป จัดเอาเลยไม่โม้ไม่กักแน่นอน สิบสามหมุนฟรีจบไปที่เท่าไหร่มา เก้าพันสามร้อยกับเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะเห็นไหมจ๊ะวันนี้ ป๋าบวกบวกบวกถ้าพี่ๆท่านไหนที่เล่นเกมอะไรกันอยู่ก็คอมเมนต์มาบอก ป๋าได้ เดี๋ยวป๋าจะไปจัดเกมเดียวกันกับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนอยากจะให้ป๋าเล่นเกมอะไรโชว์ก็คอมเมนต์มาบอกกันคอมเมนต์กันมาเยอะๆกดไลค์กดแชร์กันไป กิจกรรมต่างๆจัดไว้ให้พี่ๆและก็มีแจกเครดิตฟรีกันด้วย ก็แค่อยู่ปลายนิ้วพี่ๆจะคลิกเข้าไปหรือเปล่าไปรับกันฟรีๆเอาไปเล่นกันเลย อ่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเลยกะระกัน เจอกันใหม่ในครั้งหน้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้า และติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุดอย่าลืมนะจ๊ะนะจ๊ะบายบาย เจอกันคลิปหน้า กราบสวัสดีครับ